ทำนายฝัน ฝันเห็นตะขาบ ฝันเห็นตะขาบ โชคลาภหรือปัญหา เช็คคำทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดที่ควรรู้ เคยฝันเห็นตะขาบแล้วสงสัยกันไหมว่า นี่เป็นลางดีหรือลางร้าย ในเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าฝันเห็นตะขาบอาจหมายถึงโชคลาภ แต่เพื่อนอีกคนกลับบอกว่ามันเป็นสัญญาณของอุปสรรคหรือปัญหาในชีวิต แน่นอนว่าความฝันแบบนี้มักมีคำทำนายฝันที่หลากหลายตามความเชื่อของคนไทย ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมคำทำนายฝันยอดฮิตที่เกี่ยวกับตะขาบมาฝากทุกคนกัน ฝันเห็นตะขาบ ทำนายว่า ส่วนใหญ่บอกถึงการเจออุปสรรคในสิ่งที่กำลังคิดหรือทำอยู่ ต้องอดทนและหนักแน่น โดยเฉพาะเรื่องความรักที่อาจมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งอาจมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องงานและที่อยู่อาศัย ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว และปัญหาสุขภาพ เช่น โรคปวดหลัง ด้านโชคลาภมีโอกาสสำเร็จแบบไม่คาดฝัน และมีโชคจากการเสี่ยงลาภ เลขเด็ดเสี่ยงโชค เก้าศูนย์ สองแปดห้า แปดสี่สาม หนึ่งสี่สี่ เจ็ดสี่สาม ฝันเห็นตะขาบหลายตัว ทำนายว่า อาจได้รับโชคจากเพศตรงข้ามแบบไม่คาดฝัน แต่ต้องระวังปัญหาภายในบ้าน เช่นการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการมีปากเสียง นอกจากนี้อาจได้รับเคราะห์จากคนอายุน้อยกว่า ส่วนด้านการงานมีโอกาสที่จะตกงาน หรือเปลี่ยนงานกระทันหัน ควรขยันทำงานและสร้างความเชื่อมั่นในสายตาผู้ใหญ่ โอกาสเปลี่ยนงานใหม่ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูง เลขเด็ดเสี่ยงโชค ศูนย์ สอง สี่ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า ฝันเห็นตะขาบตัวใหญ่ ทำนายว่า อาจสื่อถึงชีวิตประจำวันที่อาจไม่ราบรื่น อาจพบปัญหาและอุปสรรค ควรหลีกเลี่ยงการพบปะคนหมู่มาก เพราะอาจนำปัญหามาให้ สำหรับด้านความรัก คนโสดอาจได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของ ส่วนคนที่มีคู่แล้วต้องระวังปากเสียง ในแง่ด้านการเงิน มีเกณฑ์สมหวังในสิ่งที่รอคอย นอกจากนี้อาจได้รับโชคลาภจากการทำธุรกิจ หรือเสี่ยงโชคในช่วงนี้ด้วยค่ะ เลขเด็ดเสี่ยงโชค เลขนำโชค สอง สอง หก แปด สี่ แปด สอง สาม สี่ สี่ แปด ฝันว่าฆ่าตะขาบ ทำนายว่า ฝันว่าฆ่าตะขาบอาจมีคนแปลกหน้าหรือคนที่ประสงค์ร้ายนำปัญหามาให้ อาจต้องเผชิญกับความทุกข์ใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในยามลำบาก หรือในบางครั้ง ปัญหาที่เข้ามาอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่ดีขึ้นได้ในอนาคตด้วย เลขเด็ดเสี่ยงโชค ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม สอง แปด สาม ศูนย์ สาม สอง ฝันเห็นตะขาบสีแดง คำทำนายฝัน ฝันเห็นตะขาบสีแดงสะท้อนถึงปัญหาในความสัมพันธ์ เช่นการนอกใจของคนรัก หรือคู่ครอง แต่ในบางตำราอาจหมายถึงการหมดเคราะห์ และเริ่มต้นโชคลาภใหม่ โดยเฉพาะจากผู้ใหญ่ในหน้าที่การงานหรือธุรกิจ สุขภาพช่วงนี้อาจไม่ค่อยดีนะ ควรดูแลตัวเองและระวังเรื่องการเจ็บป่วยให้มากขึ้น ฝันเห็นตะขาบสีแดง เลขเด็ดเสี่ยงโชค สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง เจ็ด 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 ฝันว่าตะขาบกัด ทำนายว่า ฝันว่าตะขาบกัดบ่งบอกถึงโอกาสได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ และหมดเคราะห์ที่เคยเผชิญมา ในเรื่องของความรักคนโสดอาจได้พบเนื้อคู่ ส่วนคนที่มีคู่แล้วอาจมีข่าวดีเรื่องการมีบุตร อย่างไรก็ตาม ต้องระวังปัญหาทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัว หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ในบ้าน ฝันว่าตะขาบกัด เลขเสี่ยงโชค แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ฝันก็คือฝันนะคะ บางทีอาจไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ